ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตรังค่ะ โดยหนุ่มพิการน้ำใจงามค่ะ ออกตระเวนตัดผมฟรีถึงหน้าบ้าน เพื่อช่วยเหลือลดค่าใช้จ่ายของผู้พิการในยุคที่ข้าวของทุกอย่างมีราคาแพงขึ้นค่ะ ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสี่ทับสอง หมู่ที่ หก ตำบลโคกหล่อ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง บ้านของนายประสบเฉียวน้อยค่ะ ผู้พิการทางร่างกายกับนางสาวดวงใจชูศรี ซึ่งเป็นคุณพ่อและคุณแม่ของนายณัฐวุฒิเชี่ยวน้อย น้องหรือน้องฟุกค่ะ ซึ่งเป็นผู้พิการซ้ำซ้อนค่ะ อายุ สิบแปด ปี กำลังช่วยกันประคองน้องฟุก เพื่อให้นายสุวิจักรนายนามศรีฐานหรือโจค่ะ ช่างตัดผมจิตอาสานะคะ ชาวตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง ได้ตัดผมให้กับน้องฟุก ด้วยปัตเตอร์เลียนเป็นครั้งแรกในชีวิตของน้อง สร้างความดีใจให้กับพ่อแม่ของน้องฟุกเป็นอย่างมาก เนื่องจากที่ผ่านมาคุณแม่ต้องใช้กรรไกรตัดผมให้น้องมาโดยตลอด ซึ่งก็แหว่งบ้างไม่เป็นทรงบ้าง ยิ่งพอน้องโตก็ยิ่งมีความยากลำบากในการพาน้องเข้าร้านตัดผม เพราะบางวันน้องจะชักเกร็งและตื่นกลัวบุคคลภายนอกค่ะ
โดยช่างโจก็เป็นช่างตัดผมที่พิการจากอุบัติเหตุขาขวาท่อนล่างขาดต้องใส่ขาเทียมตั้งแต่ช่วงหัวเข่าลงมาตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีโอกาสเข้าเรียนตัดผมที่วิทยาลัยสารพัดช่างตรัง โดยการสนับสนุนของสำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มอบอุปกรณ์ตัดผมให้ฟรีเพื่อให้ช่างโจได้มีรายได้ แต่เนื่องจากช่างโจยังไม่มีหน้าร้านจึงคิดนำอุปกรณ์ตัดผมมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์ตัดผมฟรีให้กับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ และผู้สูงอายุในเขตอำเภอเมืองตรัง เพื่อเป็นการช่วยเหลือสังคมและช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในยุคที่ข้าวของมีราคาแพง ประกอบกับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงส่วนใหญ่ ไม่สามารถเดินทางเข้ามาเข้ามาที่ร้านตัดผมได้ จึงเข้าใจหัวอกของผู้พิการด้วยกัน และอนาคตช่างโจฝันอยากมีเงินทุนสักก้อน เพื่อที่จะได้ตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์ไปตัดผมฟรี ให้กับผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ และผู้สูงอายุทั่วทั้งจังหวัดตรังโดยหากครอบครัวไหนที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองตรัง และมีผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการ สามารถติดต่อช่างโจได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สี่ ห้า แปด สอง แปด หรือทาง เฟซบุ๊ก สุวิจักรนามศรีฐานครับ
ด้านนายประสบเชี่ยวน้อยหรือว่าพ่อของน้องฟุกนะคะ ก็ได้กล่าวว่ากล่าวขอบคุณค่ะช่างโจช่างโจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาตัดให้กับลูกชายและตนด้วย เป็นการตัดผมให้ลูกชายโดยช่างช่างครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปีค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ ก็ตัดกันเองสองคนพ่อแม่ลูก พ่อแม่ค่ะ และขอบคุณทุกคนที่มาให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ
ขณะที่นายสุวิจักรนามศรีฐานหรือว่าช่างโจก็ยังได้บอกอีกว่าตนยังไม่พร้อมเรื่องการเปิดหน้าร้านจึงตัดสินใจเอาอุปกรณ์มาทำประโยชน์ด้วยการเป็นจิตอาสาตัดผมฟรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีลูกค้าที่พิการขาประจำประมาณ เจ็ดถึงแปด ราย ซึ่ง สองถึงสาม เดือนจะไปตัดให้โดยจะโทรถามความสมัครใจก่อนเพื่อนัดคิว และและจะตัดเฉพาะในเขตอำเภอเมืองในอนาคตตนอยากหาแหล่งทุนมาสนับสนุนเพื่อจะไปตัดผมให้คนพิการทั่วทั้งจังหวัดตรัง ซึ่งทำแล้วก็รู้สึกสบายใจ ถ้าแม้จะเป็นสิ่งเล็กแม้ขออภัยครับ ถ้าแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆ แต่ได้ทำก็เพื่อประโยชน์ของสังคมครับ